หากคุณบูชาพระพิฆเนศและอยากจะขอพรพระพิฆเนศก่อนไปทำศัลยกรรมเปิดคลินิกความงาม จะขอพรให้คุณพ่อคุณแม่หายป่วยมีสุขภาพที่แข็งแรง ขอพรเรื่องความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับตัวเอง ใครไม่เชื่อกูเชื่อ อี พี นี้ตอบโจทย์สำหรับคนที่ศรัทธาในพระพิฆเนศนะครับ
ครับ
top three ของประเทศไทยหนึ่งในนั้นต้องมีอาจารย์ที
อ่าฮะ
อย่างแรกครับอาจารย์
เอ่อ
ถ้าจะไปทำศัลยกรรม
องค์พระพิฆเนศที่มีพลังของสตรีเพศ
องค์นี้โดยส่วนตัวชอบมากแล้วเพิ่งเคยรู้จักพระพิฆเนศปางนี้
ครับ ครับ
น่าจะถูกกับจริตของคนไทยนะครับที่นับถือองค์พญานาค
คนไทย องค์นี้เนี่ยเป็นองค์จำลองของพระพิฆเนศองค์สำคัญที่สุดหนึ่งในสี่ของประเทศอินเดียด้วย
สวัสดีครับอาจารย์พิทักษ์โควันชัยหรือว่า
สวัสดีครับพี่กาฟ สวัสดีครับ
อาจารย์ทีแห่งสยามคเนศ
ครับผม ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้ได้เปิดเทวาลัยแล้ว
ใช่ครับผมเทวาลัยสยามคเนศบางใหญ่นนทบุรีครับ
ชื่อว่า อยู่ที่
เนี่ยอยู่ที่ม้าไม้การ์เด้นนะครับโครงการม้าไม้การ์เด้นนะครับอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีอยู่ไม่ไกลจากเซ็นทรัลเวสเกตครับผม
ซึ่งต้องบอกสมาชิกครอบครัวใครไม่เชื่อกูเชื่อว่า อี พี นี้พิเศษอีกแล้ว
อภิเษกสำหรับพี่กราฟเสมอครับผม
นะครับ <laughs> สำหรับคนที่ศรัทธาในพระพิฆเนศนะครับ
ครับ
top three ของประเทศไทยหนึ่งในนั้นต้องมีอาจารย์ที
อ่าฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับสาธุครับผม
สาธุครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงพระพิฆเนศสามองค์สามปาง
ใช่ใช่
ที่ตอบโจทย์กระแสคนไทยอยู่ณทุกวันนี้อย่างแรกครับอาจารย์
ใช่ เอ่อ
ถ้าจะไปทำศัลยกรรม
องค์พระพิฆเนศที่มีพลังของสตรีเพศองค์นี้นะครับอลังการวินายกานะครับอลังการวินาอลังการแปลว่ายิ่งใหญ่ตระการตา
ชื่ออลังการ ครับ
วินายกาแปลว่าองค์พระพิฆเนศเพราะฉะนั้นนี่คือองค์พระพิฆเนศปางตระการตายิ่งใหญ่งดงามวิจิตรสวยงามนะครับผมเอกลักษณ์นะครับขององค์พระพิฆเนศเนี่ยคือการที่จะเป็นอลังการวินายกานั้นได้เนี่ยจากคัมภีร์ปุราณะเขาระบุเอาไว้ว่าองค์พระพิฆเนศนั้นจะต้องมีพื้นที่ที่เป็นสีชมพูเกิน
ครับ ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สีชมพูเป็นสีของดอกบัว
ครับ
ที่องค์พระแม่ลักษมีทรงโปรด
ครับ
เรื่องเล่ามันมีอยู่ว่าองค์พระพิฆเนศท่านอยากจะไปแกล้งพระแม่ลักษมี
ครับ
นะครับแล้วพระแม่ลักษมีท่านชอบเด็ดดอกไม้มาใช่ไหมครับผมดอกบัวก็มีหลายสีสีขาวสีเขียวสีชมพูใช่ไหมทีนี้องค์พระพิฆเนศเนี่ยท่านก็แปลงแปลงร่างนะครับกลายเป็นดอกบัวสีชมพูและหลบอยู่บนผิวน้ำพระแม่ลักษมีเห็นดังนั้นก็เป็นเด็ดขึ้นมาแล้วก็เชยชมว่า
ครับ ครับ
ดอกบัวดอกนี้ช่างงามเหลือเกิน แล้วพระแม่ก็บอกว่าเราอะอยากงามเหมือนดอกบัวดอกนี้ ทันใดนั้นองค์พระพิฆเนศก็แปลงร่างกลับมาเป็นพระพิฆเนศตามเดิมแต่ด้วยความขี้เล่นของท่านนะครับ สีท่านยังเป็นสีชมพูอยู่นะพระแม่ลักษมีก็เลยชื่นชมว่าโอ้ท่านช่างงดงาม
อ่า
มีความอลังการคำว่าอลังการเนี่ยภาษาสันสกฤตแปลว่าวิจิตรการตา
ครับ ครับ
นะครับและพระแม่ลักษมีก็ได้อวยพรองค์พระพิฆเนศว่านับจากนี้ขอให้ท่านมีศักดิ์ที่เหมือนเรา ขอให้ท่านมีความงามเฉกเช่นเดียวกับเรานะครับนี่เป็นอีกหนึ่งองค์พระพิฆเนศนะครับที่คนอินเดียเขาก็นิยมบูชากันนะครับผมท่านให้พรทางด้านไหนบ้าง
ครับ
คนที่ทำงานเกี่ยวกับความสวยความงาม การ
คลินิก
คลินิกนะครับศัลยกรรมนะครับการทำทรีทเมนต์ต่างๆ ตลอดจนธุรกิจที่ เจ้าของแบรนด์เจ้าใช่เจ้าของแบรนด์อาหารเสริม
cosmetic อ่า อาหารเสริมเครื่องสำอาง
คนเครื่องสำอางคนขายเสื้อผ้า
ครับ
นะครับก็นิยมบูชาขอพรพระองค์นี้นะครับผมชีวิตส่วนตัวเราอยากจะทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการเสริมความงามอีกแล้วศัลยกรรม
ครับ ศัลยกรรม ทั้งหมด
ก่อนที่จะ เข้าคลินิกไปให้หมอเขาลงมือผ่าตัดเนี่ยมาขอพรพระพิฆเนศองค์นี้ก่อน
ครับ ครับ
แล้วพระพิฆเนศและพระแม่ลักษมีจะประทานพรให้เราเนี่ยงดงามเหมือนพระพิฆเนศองค์นี้และงดงามเหมือนพระแม่ลักษมี
พระแม่ลักษมี สวยสุดในสวรรค์อลังการวินายกา
นั่นแหละสวยสุด อลังการวินายการ
ง่ายๆก็คือเป็นพระพิฆเนศที่ได้รับพรความงามจาก
พระแม่ลักษมีใช่
พระแม่ลักษมีเพราะฉะนั้นใครที่ทำธุรกิจความงาม ใครที่เปิดคลินิก ใครที่ทำศัลยกรรม มาไหว้มาขอพรองค์นี้
ใช่ ใช่
ส่วนองค์ที่สอง องค์นี้โดยส่วนตัวชอบมาก
ครับ ครับ
แล้วเพิ่งเคยรู้จักพระพิฆเนศปางนี้
ครับ
ว่ามีอยู่ด้วยก็ที่เทวาลัยสยามคเนศนั่นคือวิโตภคณปติ
ครับ ครับผม องค์นี้เนี่ยเป็นองค์พระพิฆเนศที่มีพลังของพระวิษณุ
ครับ
นะครับคือเรื่องเล่าในคัมภีร์ปุราณะเนี่ยสำหรับองค์นี้มีอยู่ว่ามันมีชายหนุ่มคนหนึ่งครับผมชายหนุ่มคนนี้เขาชื่อว่ามังคลาหรือมงคลนะครับ
ครับ
เขาก็เป็นผู้ที่มีความศรัทธาในเทพเจ้านะครับทุกๆเช้าหนุ่มคนนี้เขาจะ ตื่นนอนอาบน้ำอาบท่าทานอาหารเสร็จออกไปที่วัดนะครับเพื่อไปสักการะองค์เทพเทวีที่อยู่ในวัดทีนี้เนี่ย มีอยู่วันหนึ่งนะครับพ่อแม่ของหนุ่มคนนี้เขาเจ็บป่วยนะครับหนุ่มคนนี้ก็ตื่นเช้ามาอาบน้ำอาบท่าไปที่วัดตามตามเดิม เมื่อเข้าไปถึงเนี่ยก่อนที่จะเข้าไปถึงมหาเทพที่อยู่ข้างในซึ่งก็คือพระองค์ท่าน
ครับ
ออกมานะครับที่ธรณีประตูแล้วก็ยืนอยู่บนธรณีประตูเอามือเท้าสะเอวแบบนี้นะและสั่งสอนหนุ่มคนนี้ว่า หากเจ้ายังไม่ได้ปรนนิบัติดูแลบุพการีของเจ้าอย่างเต็มที่เสียก่อนแล้วเนี่ย เราไม่อนุญาตให้เจ้าเข้ามาในวิหารและมหาเทพมหาเทวีที่ประดิษฐานอยู่ข้างในก็จะไม่รับคำขอพรของเจ้า ได้ยินดังนั้นนะครับมังคลาก็กลับไปที่บ้านนะครับไป ดูแลพ่อแม่ที่กำลังนอนป่วยอยู่นะครับหาข้าวให้หายาให้ล้างมือล้างเท้าให้เรียบร้อย กลับเข้าไปที่วิหารนะครับองค์ท่านไม่ได้อยู่ที่หน้าประตูแล้วก็เท่ากับว่าอนุญาตให้เข้าไปขอพรพระองค์ท่านในวิหารนะรูปลักษณ์เนี่ยครับมหาเทพที่ยืนอยู่ตรงธรณีประตูและเอามือเท้าสะเอวแบบเนี้ยก็มีความหมายว่าการ ประทานพรนะครับให้ คนเฒ่าคนแก่นะครับพ่อแม่ของเราบุพการีเราปู่ย่าตายายหรือผู้มีพระคุณของเราเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงอายุยืนองค์นี้จึงเป็นองค์เทพที่เราไหว้ไม่ใช่เพื่อตัวเราแต่เพื่อคนที่เรารักนั่นเองนะครับเนื่องจากมหาเทพท่านเป็นผู้ที่มีความกตัญญู
กตัญญู
นะครับผม
อันนี้คือปรัชญา
ใช่ใช่
คือปรัชญาที่อาจารย์ทีที่กราฟจะย้ำเสมอว่าเรานับถือเทพองค์ใดเราบูชาเทพองค์ใดต้องเอาคุณลักษณะ
ใช่ เอาคุณลักษณะเอามายึดถือปฏิบัตินะครับเพราะว่าองค์เทพท่านเป็นยังไงท่านย่อมอยากจะให้สาวกเป็นอย่างท่านด้วยนะครับ
ความกตัญญู
ใช
นี่คือ่อีกหนึ่งคุณลักษณะเด่นของพระพิฆเนศเพราะฉะนั้นท่านใดที่อยากจะมาขอพรให้คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายผู้มีอุปการะคุณของเรามีอายุยืนยาว
ครับผม ใช่ ครับ ใช่ ใช
มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ก็ควรบูชาวิโตภะคณปติ
่ ใช่ วิโตภะคณปติครับ
ส่วนองค์ที่สามนะครับใน อี พี นี้องค์นี้ต้องบอกว่า
ครับ
งดงามและอลังการและน่าจะถูกกับจริตของคนไทยนะครับที่นับถือองค์พญานาคนะครับ
คนไทย ครับผม องค์นี้เนี่ยเป็นองค์จำลองของพระพิฆเนศองค์สำคัญที่สุดหนึ่งในสี่ของประเทศอินเดียด้วยนั่นก็คือลาวบักจาราชาคเนศนะครับลาวบักจาราชาคเนศเนี่ยคือองค์พระพิฆเนศปางชื่อเสียงนะครับผมทุกๆปี วัดแห่งนี้จะจัดสร้างองค์พระพิฆเนศด้วยดินขึ้นมาความสูงประมาณสามเมตรตั้งเอาไว้ในวัด เมื่ออยู่ในช่วงคเนศจตุรถีนะครับเขาตั้งไว้แค่ไม่กี่วันนะครับให้คนเขาไปกราบสักการะขอพรหลังจากนั้นเนี่ยวันสุดท้ายเขาก็จะแห่เอาองค์พระพิฆเนศ ไป ที่ทะเล
แม่น้ำคงคาเชิญท่านกลับสู่ธรรมชาติ
เชิญท่านลงไปใช่ก็คือให้ท่านละลายไปกับน้ำเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
สถานที่แห่งนี้จะมีองค์พระพิฆเนศที่ปั้นขึ้นใหม่ทุกปีทุกปี
ครับ
และความพิเศษคือองค์พระพิฆเนศลาบักจาราชาคเนศเนี่ยทุกๆปีจะเป็นปางประทานพร
ครับ
ท่านจะนั่งแล้วก็ยกมือประทานพรแค่นั้นแต่เมื่อปี
ครับ
ส องพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับ ทางวัดเขาจัดสร้างขึ้นมาเป็นพระพิฆเนศปางประทับบนพญานาค เป็นครั้งเดียวในรอบเกือบร้อยปี เขามีการปั้นขึ้นใหม่ทุกปีทุกปีทุกปี เก้าสิบ กว่าปีแล้วนะครับ มีปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยที่เป็นองค์พระพิฆเนศปางประทับบนพญานาค และจะบอกว่าองค์นั้นเนี่ยก็ถูกลอยลงสู่น้ำทะเลไปแล้ว ไม่มีองค์นั้นที่วัดแห่งนี้อีกนะครับผม
แต่มีที่เทวาลัยสยามคเนศ
มีที่นี่นะก็จะเป็นการจำลองขึ้นมานะครับผม
ครับ
อย่างองค์นี้นะครับผมนี่คือองค์พระพิฆเนศประทับบนหลังพญาอนันตนาคราชซึ่งเป็นพญานาคขององค์พระวิษณุหรือพระนารายณ์นะครับ
ครับ พระนารายณ์
พระพิฆเนศองค์นี้เราให้พรทางด้านไหนนะครับ ร่ำรวยและมีชื่อเสียง เนื่องจากลาวบากจาราชาคเนศเป็นองค์พระพิฆเนศที่ร่ำรวยและมีชื่อเสียง
ครับ
สองนะครับ องค์พญานาคเนี่ยในทางศาสนาฮินดูนะครับ ถือว่าเป็นเทพที่มีอมตะ
ครับ
ก็คืออายุยืนยาวหายเจ็บป่วยนะครับ
ครับ ครับ
สามนะครับ ด้วยความที่พญานาคท่านเป็นเทพธาตุน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่บูชาขอพรองค์นี้เนี่ยยังจะช่วยขจัดปัดเป่าปัญหาที่ร้อนรุ่ม ใครที่ช่วงนี้ชีวิตมีแต่ความร้อนมีเรื่องร้ายๆเข้ามา
มีปัญหา
มาขอพรพระองค์ท่านนะครับ พระพิฆเนศทรงพญานาคจะนำพาให้ปัญหาของเราไหลไปกับสายน้ำนั่นเอง
ทุกความเชื่อที่เป็นสัมมาทิฏฐิครับย่อมมีความดีงามมีธรรมะแล้วก็มีปรัชญาแฝงไว้แบบนี้เสมอ
ครับผม
นี่คือพระพิฆเนศสามปางที่ตอบโจทย์ในความต้องการของคนไทย
ตอบโจทย์ ใช่ครับผมเป็นเรื่องสำคัญสามเรื่อง
อยู่ณขณะนี้ ครับ
ที่คนไหว้องค์เทพต้องการด้วยพี่ครับหนึ่งคือเราอยากจะมีรูปลักษณ์ที่ดีเราอยากจะให้ใครก็ตามเนี่ยเขาเห็นเราแล้วเขาก็รักก็ชอบเราใช่ครับผมสองนะครับเราอยากให้คนที่เรารักเนี่ยสุขภาพแข็งแรงอายุยืนสามเราอยากมีชื่อเสียงอยากมีเงินทองก็คือครบถ้วนเลยครับพี่ครับ
ครับ ครับ ประทับใจ อันนี้สำคัญสุด ครับ เรื่องราวนะครับ ปรัชญาธรรมะที่แฝงอยู่ในองค์พระพิฆเนศเราจะมีให้คุณได้รับรู้แล้วก็ให้คุณได้นำไปปฏิบัติแบบนี้เรื่อยๆกับอาจารย์ทีนะครับอาจารย์พิทักษ์โควันชัยแห่งสยามคเนศ
ครับผมยินดีครับพี่ครับ ครับผม
ถ้าใครนะครับอยากจะเรียนรู้อยากจะศึกษาปรัชญาเทพจากฮินดู สามารถติดตามได้ที่เว็บไหนบ้างครับ
ติดตามได้ที่เพจสยามคเนศ ดอท คอม นะครับผมแล้วก็ที่หน้า Facebook ของผมเองนะครับกดติดตามไว้ได้เลยชื่อพิทักษ์โควันชัยครับ
ติดตามความเชื่อดีๆที่เป็นสัมมาทิฏฐิแบบนี้นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของเทพฮินดูพระพิฆเนศ เราจะไม่ทำ อี พี นี้แค่ อี พี เดียว
ใช่ครับ
เราจะแนะนำปางพระพิฆเนศนะครับ
ใช่
ปางของเทพฮินดูแบบนี้อีกกับอาจารย์ทีเรื่อยๆนะครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณทุกการติดตามชมนะครับ อย่าลืมนะครับ พบกับใครไม่เชื่อกูเชื่อได้ทุกวันเสาร์ครับ แล้วก็ไลฟ์สดทุกวันอังคารกับวันพุธครับ ทั้งทางเพจ Facebook ทาง YouTube ทาง TikTok แล้วก็ทาง ไอ จี ครับ วันนี้กราฟกับอาจารย์ทีลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
เทศกาลคเนศจตุรถีเวียนมาอีกแล้วครับและคราวนี้ครับเพจใครไม่เชื่อกูเชื่อได้รับความเมตตากรุณาจากอาจารย์ทีนะครับแห่งเทวาลัยสยามคเนศ
ครับผม วันอังคารที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้นะครับผมณเทวาลัยสยามคเนศแห่งนี้เราจะมาร่วมมือกันระหว่างสยามคเนศและใครไม่เชื่อกูเชื่อเราจะจัดงานนะครับบูชาพระพิฆเนศในช่วงเทศกาลคเนศจตุรถี หกโมงเย็นนะครับพี่ครับหกโมงเย็นเป็นต้นไปใช้เวลาประมาณ
เป็นต้นไป
สอง ชั่วโมงนะครับนอกเหนือจากการบูชาองค์พระพิฆเนศด้วยเครื่องสังเวยพิเศษต่างๆมีการสาธยายพระเวทแบบพิเศษ
ครับ
รับรองว่าไม่มีใครเคยได้ยินได้เห็น
ครับ
วิธีการบูชาแบบนี้แน่นอนปกติแล้วครับพี่กราฟเวลาเราขอพร เราขอพรเพื่อตัวเราเองมาตลอดนะครับครั้งนี้นะครับผมขอให้ทุกท่านมารวมกันที่นี่
ครับ ครับ
เราจะขอพรเพื่อคนที่เรารักองค์พระพิฆเนศที่เราจะมาประดิษฐานในการบวงสรวงบูชานะครับคือองค์วิโตภคณปติองค์พระพิฆเนศที่จะประทานพรให้กับคนที่เรารักทุกท่านสามารถพา
คนที่เรารักมาได้
คนที่เรารักมาพ่อแม่ลูกญาติผู้ใหญ่คนที่นับถือ
คนรัก
คนรักครับผมพามาร่วมพิธีกัน
ครับ
และที่พิเศษมากๆเลยคือปรากฏว่าวันอังคารที่ ยี่สิบหก นี้เป็นฤกษ์ยามที่สามารถทำพิธีเสริมดวงได้
เหมาะเจาะมาก
เพราะฉะนั้นผู้ที่มาร่วมเทศกาลคเนศจตุรถีที่เทวาลัยสยามคเนศแห่งนี้ในวันอังคารที่ ยี่สิบหก กันยายนตั้งแต่ หกโมงเย็นจนถึง สองทุ่มเมื่อเราทำพิธีบูชาองค์เทพเสร็จแล้วพี่ครับโต๊ะข้างหลังเรานี้
ครับ ครับ
นี่คือแท่นสำหรับการประกอบพิธีเสริมดวงเป็นรายบุคคลเสริมดวงแบบพราหมณ์คุณจะได้รับการประจุพลังแห่งมหาเทพมหาเทวีพระศิวะพระแม่อุมาพระนารายณ์พระแม่ลักษมี
เสริมดวง ครับ
พลังงานจะผ่านมือของคุณไป
ครับ
นะครับ จะถูกกระจัดเอาสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากตัวและประจุเอาพลังดีๆเข้ามาไว้ที่ตัวนี่เป็นพิธีกรรมโบราณนะครับที่ทางผมได้ไปศึกษาเรียนรู้มาแล้วก็ทำให้กับทุกท่านอีกนิดนึงครับใครที่จะมาร่วมงานนะครับผมสามารถนำเอาองค์เทพของตัวเองมาร่วมพิธีให้ผมเบิกเนตรปลุกเสกให้ฟรีเช่นกัน
ครับ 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 ครับ
นะครับการแต่งกายนะครับแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยไม่นุ่งกระโปรงสั้นไม่ใส่กางเกงสั้นนะครับแต่เสื้อผ้าใส่ได้ทุกสีตั้งแต่ขาวสีสันไปจนถึงดำใส่ได้หมดเลยพี่กราฟครับผม
ครับ ครับ ครับและที่สำคัญอีกคือฟรี
ฟรีครับฟรี
อ่ะ ไม่ต้องลงทะเบียนใดๆ
ครับผม ใช่มาร่วมงานได้เลยมีที่จอดรถด้วยนะครับ
ไม่ต้องลงทะเบียนมาเลยครับมาเลยครับย้ำอีกทีหนึ่งนะครับอยู่โครงการม้าไม้การ์เด้น
มาไม้การ์เด้นอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีครับผมอยู่ไม่ไกลจากเซ็นทรัลเวสเกตถ้ามารถไฟฟ้าก็รถไฟฟ้า
ครับถ้ามารถไฟฟ้า
เอ็ม อาร์ ที นะครับสถานีสามแยกบางใหญ่
และพบกับอาจารย์ทีและกราฟที่เทวาลัยสยามคเนศโครงการม้าไม้การ์เด้นวันอังคารที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้เวลา หกโมงเย็นเป็นต้นไปแล้วเจอกันนะคร
ครับผมเจอกันคัรับ
บ